สถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระ เนื่องในโอกาสคล้ายวันก่อตั้งสถานีปีที่ 57 วันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.ปรีดา อัครจันทโชติ รักษาการกรรมการผู้อำนวยการสถานี พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติ ผู้ร่วมผลิตรายการ และพนักงานเข้าร่วมในงานครั้งนี้ ผู้ร่วมผลิตรายการ ผู้ดำเนินรายการ คณาจารย์ ผู้แทนหน่วยงานภายในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และผู้แทนจากหน่วยงานภายนอก ได้ร่วมแสดงความยินดี
ขออำนวยพร เนื่องในโอกาสครบรอบ 57 ปี ของสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในวันที่ 25 พฤศจิกายน ผมขอแสดงความชื่นชมกับผลงานของสถานีวิทยุของเรา ในช่วงกว่าครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา ที่เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับสังคมไทย โดยผลิตรายการทั้งสาระความรู้และสาระบันเทิงกว่า 60 รายการ ด้วยองค์ความรู้จากคณาจารย์ของจุฬาของเรา จนมีแฟนคลับติดตามมากมาย ขออำนวยพรให้ทุกท่านทำงานอย่างมีความสุข ประสบแต่ความสำเร็จ เป็นทั้งความหวังและความภาคภูมิใจของชาวจุฬาตลอดไปชั่วกาลนานครับ
เราเองก็คงต้องหันมาใช้ช่วงเวลาในปีนี้เป็นปีสำคัญในการที่จะทบทวนให้เห็นว่าเทคโนโลยีที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะคะพลิกผันที่เราเรียกกันว่า disruption นั้นเนี่ยจะทำให้เรามีบทบาทต่อไปอย่างไรในสังคมโดยเฉพาะทำหน้าที่ในการที่จะเป็นตัวกลางเชื่อมโยงความรู้จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อที่จะทำหน้าที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมไทยและประเทศชาติต่อไปค่ะก็เป็นปีที่ท้าทายสำหรับทุกๆท่านนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านประสบความสำเร็จร่วมกันค่ะเพราะนั่นก็คือความสำเร็จในนามของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ผมก็ขออวยพรให้ทางสถานีประสบความสำเร็จในการพัฒนาสถานีนะครับแล้วก็บรรลุวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสถานีในการเป็นผู้เผยแพร่องค์ความรู้ ทางด้านการศึกษาทางด้านวิชาการต่างๆของมหาวิทยาลัยสู่สาธารณะ อย่างต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะประสบกับภาวะ disruption ในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเรื่องเทคโนโลยีหรือภูมิทัศน์สื่อที่เปลี่ยนแปลงไปก็ตามนะครับหรือแม้แต่ พฤติกรรมผู้บริโภคผู้ชมผู้ฟัง ที่เปลี่ยนแปลงก็ขอให้สถานียังคงยืนหยัดอยู่ได้แล้วก็ก้าวต่อไปอย่างมั่นคงครับ
สถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ทำหน้าที่ในการเผยแพร่สาระความรู้ ข่าวสาร และสาระบันเทิง ออกสู่สังคมมาอย่างยาวนาน ผ่านรายการวิทยุหลากหลายรายการ ในปัจจุบัน วิทยุจุฬาได้ขยายช่องทางในการเผยแพร่รายการวิทยุ และผลิตรายการภาพผ่านช่องทางออนไลน์ของสถานี นอกจากการส่งต่อข่าวสารและสาระแล้ว วิทยุจุฬายังได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมเพื่อสังคมในหลายโอกาส ทั้งกิจกรรมของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และกิจกรรมที่จุฬาจัดร่วมกับหน่วยงานภายนอก ในปี 2565 นี้ วิทยุจุฬาได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ สื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ จากกองทุนสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ถึง 2 รางวัล จากรายการปกิณกะอินเดีย และรายการยิ้มแย้มแก้มใส โดยได้เข้ารับโล่รางวัลพระราชทาน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมา แม้ว่าวิทยุจุฬาจะมีรายการวิทยุและรายการภาพที่หลากหลาย เผยแพร่สู่ประชาชนในหลายช่องทาง แต่วิทยุจุฬาก็ไม่เคยที่จะหยุดพัฒนา และยังคงเดินหน้าต่อไป เพื่อยืนหยัดในการเป็นสื่อบริการสาธารณะที่สนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต เป็นผู้นำทางปัญญาแก่สังคม และเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างคุณค่าร่วม และความรับผิดชอบของมหาวิทยาลัยที่พึงมีต่อสังคม มุ่งสร้างสังคมความรู้ สร้างสรรค์ความคิด ส่งเสริมแรงบันดาลใจ
คลื่นความรู้และคลื่นความสุขสู่ประชาชน วิทยุจุฬา 101.5 Chula Radio Plus ค่ะ
ธนกร วัสยานนท์ รายงาน